อืมอะไร ตัวอะไร ตัวอะไรกลมๆดิกดิกอ๋อ <laughs> งานหยาบแน่กูบอกเลยวันนี้ เบียดอ่างจะต้องมากินหนอน โอ้ยก็กับคงกับข้าวไม่มีแล้วนะ อดใจกินหนอนไปก่อนแล้วกันนะโอ้ยดูความหิว และไปสวบอะไรตรงนั้น อุ้ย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 มาถึงลูกพี่ก็จะสวบนิ้วกันเลยหรือไง ใจเย็นๆก่อน เออแล้วหนอนมันอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าล่ะลูกพี่ สวบไม่โดนหน่อย อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบโดนนิ้ว
และต่อไปก็คือปฏิบัติการไล่ล่าเหยื่อของเบียดอ่าง มาดูกันว่าเบียดอ่างนั้นกำลังสวบเหยื่ออย่างโหดร้าย เหยื่อตัวเล็กๆดิกๆวิ่งยังไงก็ไม่ทันเบียดอ่างหรอก
แล้วมึงจะได้กินไหมชาติเนี่ยลูก โอ้ย ก็เข้าใจว่าก้มต่ำไม่ได้พุงมันติดพื้น เอ้ากูป้อนก็ได้เว้ย มา เออหันโอ้ย นิ้ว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 โอ้ยนิ้ว ใจเย็นๆใจเย็นๆหนอนอยู่นี่ลูก เอาเอาหนอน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 โอ้ยโอ้ยจะฉวบนิ้วอย่างเดียวไม่ได้นะฉวบโอ้ย สวบไม่โดนหนอนเลยโดนแต่นิ้ว ไม่เอาแล้วเสียงเสียงเกินไปถอยก่อน
โอ้โห
โอ้เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับท่านผู้ชมเบียดอ่างเนี่ย กินไม่ค่อยได้เลย
เอา
พอกูบอกว่ากินไม่ได้ปุ๊บมึงก็กินได้ปั๊บอย่างงี้มันขายหน้าคนภาคนะเว้ยโอ้จะมีอะไรเข้าข้างกูบ้างวะเนี่ยและตอนนี้นะครับนั้นเบียดอ่างเนี่ยก็มาถึงพิธีการไล่เบา
โอ้โห
หมายถึงว่าน้องเนี่ยจะฉี่หรือว่าจะขับน้ำออกจากร่างกาย เพื่อที่จะเข้าสู่ขบวนการล่าเหยื่ออย่างเต็มตัว โอ้ยมันแน่วันเนี้ย นี่มาแล้วมาแล้วเว้ยเฮ้ยอุ้ยเอาหน่อยอ่างอ่างเอาหน่อยกูพากบิวไว้ตั้งเยอะเนี่ยโอ้ย เอาโอ้ยแล้วทำไมกับนิ้วนี่แม่นเหลือเกิน อาหารยังสวบไม่โดนเลยเนี่ยเอาเอาเอาเฮ้ยเงอเงอเงออุ้ย ได้แล้วอ่ะเอาตัวต่อไปไปเลยลูกเออเราจะต้องเอาและจะคายออกหาพ่อมึงเหรอเออพ่อมันคือผมเองขอโทษ อ่ะกินกินกินลูก โอ้ยมานี่มามานี่มาขยับขยับขยับโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกาพุงหวงพุงหวงพุงเอาจะชวบนิ้วพ่อแล้วเนี่ยมาเอ๊ะจะใช่เดียวกับนิ้วพ่อเลยลูกมานี่มานี่อึ้งงึ้งงึ้งเนี่ยตุ๊บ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 เอานอนกินนอนกินนอนดีกว่ากินนอนดีกว่า กินนอนดีกว่าเนาะมาดิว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 เนี่ยติ้วติ้วอยู่เนี่ยเอาซื้อมาแพงนะเนี่ย อ่างเออเออโอ้โอ้ยนิ้ว เกือบไปนะครับผมอันตรายนะบอกเลยเอ้ยได้เลยอ่ะตัวนี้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 โอ้ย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 โอ้เออเฮ้ย อ่างกินได้แล้วนะครับทุกคนได้ได้ได้แล้วคือเบียดอ่างน่ารักมากเลยดูดิ ดูพุงดูพุงหนูชี่ <laughs> เอาอีกตัวเปล่ามานี่เอ้ยนั่นแน่นั่นแน่ อ่าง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 โอ้ยอันนี้นี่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 มันนิ้วมันนิ้วเออกึ่งกึ่ง เอ้ยงึกกึก โอ้ยทำไมน่ารักจังเลยเฮ้ยเออ เอายังไงต่อเนี่ยชีวิตชีวิตเอาไงต่อเนี่ยเอากิน แล้ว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 กินกินกินอ่ะป้อนป้อนป้อนเออโอ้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 ผมก็เสียวนิ้วเหมือนกันนะ เฮ้ยโอเคนะครับผมน้องกินได้แล้วเย
และนี่ก็คือหน้าตาดีใจเวลาที่เบียดอ่างได้กินอะไรสักอย่าง
้ และมันจะดีใจไปกว่านั้นถ้าสิ่งที่มันสวบไม่ใช่หนอนแต่เป็นนิ้วผมนี่เน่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 เงเงเอ้ยกึกกึกกึกยังไม่อิ่มนะครับผมยังไม่อิ่มนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตังออกเดี๋ยวพ่อไปซื้อกุ้งให้ <laughs> พรุ่งนี้ตังออกเดี๋ยวพ่อไปซื้อกุ้งให้วันนี้รอนิ้วพ่อไปก่อนลูกเออหยอกหยอกนะวันนี้ก็จะมีนอนนกนะครับผมมาให้น้องได้กินเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปซื้อกุ้งมาให้น้องแล้วถ้าชอบน้องเบียดอางนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เบียดอางด้วยนะจ๊ะเดี๋ยววันหลังผมจะมาถ่ายคลิปน้องเบียดอางให้ดูกันอีกสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ